สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 11 กันยายนอยู่กับผมโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับวันนี้จะพาไปเปิดสถิติความไม่สมดุลในปีนี้จากพอจอยเดอะไทม์นะครับรวมไปถึงส่องเบนโด๊คฟอร์มเทพนะครับกับทีมเยาวชนที่เราเพิ่งซื้อมานะครับอัปเดตตัวเจ็บทั้ง9คนเดี๋ยวมาติดตามกันได้ในข่าวสารวันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับรถยนต์ SUZUKI XL7 THINK XL คิดได้เกินคาดไปได้เกินใครรถยนต์ Multi Dynamic Crossover สีใหม่สี two-tone สวยงามมั่นใจตลอดการเดินทางมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้แบบครบถ้วนจัดเต็มตัวถัง TETC แล้วก็แพลตฟอร์ม Heartect สนใจไปทดลองขับได้เลยนะครับที่โชว์รูมทั่วประเทศของ Suzuki Motor Thailand แล้วก็ถ้าชื่นชอบก็ซื้อได้เลยนะครับรวมถึงเจ็บคอไอมีเสมหะอย่าลืมยาแก้ไอตาขันตีนะครับ ร้านขายยาทั่วไปก็มีนะเช่นเดียวกับใครที่เป็นกรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อ ก็สามารถช่วยได้ยาธาตุตาจอมทองนะครับร้านขายยาทั่วไปก็มีหรือว่าสั่งซื้อได้ทางแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพนะครับ โอเคฮะ มาเริ่มต้นข่าวสารในวันนี้กันครับ ก่อนอื่นนี้ไปดูกันที่ อัปเดตกันนิดนึงแล้วกันว่าเอ๊ะเกมกับเชลซีสถานการณ์ตอนนี้ในสุดสัปดาห์หน้านะยังมีโอกาสที่จะเลื่อนไหมหรือว่า จะมีโอกาสที่แข่งต่อได้หรือเปล่านะครับ แน่นอนเมื่อวานนี้ก็อธิบายเบื้องต้นไปแล้วนะครับว่า เกมในสัปดาห์หน้านะครับ มีโอกาสที่จะเลื่อนอีกเช่นกันเพราะว่าเรื่องของจำนวนเจ้าหน้าที่ตำรวจต่างๆนานาที่จะต้องไป ดูแลใน งานศพของราชินีอลิซาเบธที่2นะครับทำให้อาจจะไม่มีเจ้าหน้าที่มากพอในการดูแลรักษาความปลอดภัยในแต่ละเกม ทีนี้อัปเดตในวันนี้จาก Athletic UK นะครับโดยแจ็คพิสบรูคนะฮะ เขาก็บอกว่า ความเป็นไปได้เนี่ย จริงๆถ้าเป็นแบบในเมืองอื่นจังหวัดอื่น เขตอื่นที่ไม่ได้อยู่ในลอนดอนอาจจะมีความเป็นไปได้ที่เกมจะแข่งต่อได้ ในสัปดาห์หน้านะเกมสัปดาห์หน้า แต่ว่า เกมที่แข่งในลอนดอนอันนี้จะเป็นปัญหาเพราะว่าจะต้องใช้กำลังเจ้าหน้าที่มางานศพ ของ ราชินีอลิซาเบธที่2กันเยอะมากทำให้อาจจะต้องหาอีกทางหนึ่งก็คือ อาจจะต้องให้ทีมที่เตะในบ้านที่ลอนดอน โยกไปเตะต่างจังหวัดแต่ปัญหาก็คือ จะโยกไปใช้สนามอื่นโยกไปเป็นเกมเยือนแทนหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันจัดการกันไม่ทันมันเป็นระยะเวลาที่บีบคั้นมากๆดังนั้น ก็ต้องบอกว่าตอนนี้สำหรับ ใครก็ตามที่เล่นในบ้านที่เป็นลอนดอนอ่ะ อันนี้จะมีความเสี่ยงที่สูงเลยที่สัปดาห์หน้าสุดสัปดาห์หน้าจะไม่มีเกมการแข่งขันจะต้องเลื่อนออกไปอีกนัดหนึ่งด้วย นะครับซึ่งลิเวอร์พูลครับไปเยือนเชลซีที่แซมฟอร์ดบริดจ์นั่นแปลว่านั่นก็ที่ลอนดอนเหมือนกันอันนี้ต้องติดตามกันต่อฮะว่าเขาจะมี มาตรการยังไง ผมเสริมข้อมูลนะฮะจากทางลิเวอร์พูลเอ็กโคนะ เขาบอกว่า แต่มันก็ยังมีมุมเล็กๆนะที่อาจจะเกมพรีเมียร์ลีกอาจจะไม่ต้องเลื่อนก็ได้นะเพราะว่า ล่าสุดนี่ ได้รับข้อมูลมานะครับแบบมีการล็อกวันแล้วนะครับโดย คิงชาลที่3นะครับ นะราชาคิงชาลที่3เนี่ยก็ได้มีการ confirm ว่าวันที่19หรือว่าวันจันทร์หน้านะครับจันทร์ที่19กันยายนเนี่ย เป็นวันที่จะทำพิธีเกี่ยวกับศพ ซึ่งประกาศให้ mark ไว้เลยว่าเป็น วันหยุดแบงค์แห่งชาติด้วยในวันนั้นวันที่19นะครับ ซึ่งนั่นแปลว่าเกมวันเสาร์ที่17กับอาทิตย์ที่18เนี่ย อาจจะเตะได้ก็ได้ถ้าหาทาง บางอย่างที่จะได้ให้มี เจ้าหน้าที่ตำรวจดูแลรักษาความปลอดภัยได้อย่างจัดเต็มนะอาจจะได้เล่นต่อก็ได้ นะครับ ทางด้านนี่ฮะ กระทรวง วัฒนธรรมสื่อและกีฬาเนี่ยนะครับก็ confirm ว่า ทางรัฐบาลยังย้ำคำเดิมว่าไม่มีบังคับนะ ไม่มีบังคับให้ต้องเลื่อนอะไรแต่ว่าให้เป็น สิทธิ์ของพรีเมียร์ลีกแล้วก็ EFL ที่เป็นคนตัดสินใจเองว่าคุณจะเลื่อนหรือจะอะไรนะครับก็อันนี้ก็เป็นการ confirm จากทางรัฐบาลว่า ไม่ได้บังคับ ว่าจะต้อง เลื่อนเตะนะครับส่วน กรมตำรวจนะครับหรือว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็มีการแถลงเหมือนกันว่า ถ้าเกิดว่าสัปดาห์หน้าจะมีการแข่งขันกันจริงๆ ก็ อยากให้ฝ่ายที่เกี่ยวข้องต่างๆนะครับ ติดต่อมาหาตำรวจ นะมาพูดคุยมาเตรียมความพร้อมกันหน่อยว่าเอ๊ะเราจะหาทางออกยังไงกันในการที่จะวางแผนเกี่ยวกับ การรักษาความปลอดภัยต่างๆ นะครับดังนั้นตรงนี้เราคงอาจจะต้องอัปเดตแบบวันต่อวันหรืออัปเดตกันเรื่อยๆจนก่อนจะถึงสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้ฮะสุดสัปดาห์หน้าเนี่ยนะฮะ ส่วนเกมกับอาแจกนะครับสื่อในอาแจกอย่างเดเทเลกราฟเป็นสื่อดังสื่อเจ้าใหญ่นะฮะ confirm ว่าณเบื้องต้นนะครับทั้ง Ajax แล้วก็ PSV ได้มีการติดต่อไปยังทีมคู่แข่งก็คือ Ajax เนี่ยเดี๋ยวจะเจอลิเวอร์พูลส่วน PSV เนี่ยจะเจออาร์เซนอลในยูโรปาลีก ติดต่อกันแล้วแล้วก็ติดต่อยูฟ่าด้วยซึ่ง ไม่มีเหตุผลใดๆที่จะต้องเลื่อนเกมยุโรปนะเดอะเทเลกราฟบอกแล้วก็สื่อในอังกฤษก็รายงานไปในทิศทางเดียวกันว่าก็ไม่น่าเลื่อนเช่นกันดังนั้นเกมกับอาแจก ในกลางสัปดาห์อันนี้น่าจะเล่นได้ นะครับน่าจะต้องเล่นนะฮะ โอเคทีนี้มาดูอัปเดตอาการบาดเจ็บ นักเตะของลิเวอร์พูลทั้ง9คนล่าสุดกันหน่อย นะฮะในช่วงที่บอลไม่เตะแบบนี้เรามาดูกันหน่อยว่าใคร มีแผนมีแววที่จะกลับมาได้บ้างนะครับ เริ่มคนแรกเลยครับคีวินเคเรเฮอร์นะฮะนี่ มีอาการบาดเจ็บที่โคนขาหนีบจริงๆเนี่ยอันนี้เป็นอาการบาดเจ็บที่ประหลาด2สัปดาห์ก่อนหน้านี้คล็อปก็บอกว่าใกล้กลับมาแล้วใกล้กลับมาแล้วกลับมาแล้วอยู่ตรง ซ้อมอยู่กับผู้รักษาประตู ตรงโซนผู้รักษาประตูอย่างปกติแล้วแต่ไปไปมาก็ยังไม่มีชื่อ นะ ทั้งในเกมก่อนหน้านี้ใช่ไหมที่เราเสมอเอเวอร์ตันแล้วก็เกมล่าสุดที่เราแพ้นาโปลี ก็ไม่มีชื่อเดินทางไปด้วยอันนี้ก็ยังแปลว่าอาจจะยังต้องฟื้นต่ออะไรอีกนิดนึงหรือเปล่านะครับ อิบราฮิมาโกนาเต้เนี่ยคล็อปก็ confirm มาแล้วว่าปลายเดือนนี้น่าจะกลับมาซ้อมได้ ดังนั้นอันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วก็ใกล้เคียงด้วย คือเดี๋ยวเตะกับอาแจกเสร็จปุ๊บ แล้วก็สุดสัปดาห์เดี๋ยวเจอกับเชลซีซึ่งเดี๋ยวต้องรอดูว่าเกมกับเชลซีจะเลื่อนไม่เลื่อน หลังเกมกับเชลซีก็จะเป็นเบรกทีมชาตินั่นแปลว่าพอหลังเบรกทีมชาติประมาณปลายเดือนเขาจะกลับมาซ้อมได้นะครับ คาวินแรมซี่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอาการบาดเจ็บที่ยังคงงงงวยอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะเจ็บที่บริเวณแผ่นหลัง แต่ว่ายังไม่สามารถที่จะ ซ้อมกับทีมชุดใหญ่แบบเต็มรูปแบบได้สักที เห็นมีภาพซ้อมออกมาซ้อมเบาๆด้านนอกกายภาพแล้วแต่ก็ยังซ้อมไม่ได้ ซึ่งคล็อปก็พยายามบอกว่าด้วยอายุของเขา18 ปี 19 ปีเนี่ย มันยังอยู่ในวัยที่เจริญเติบโตและทำให้อาการบาดเจ็บอ่ะ ยังต้องค่อยเป็นค่อยไปอ่ะ คือร่างกายมันโตพร้อมกันไปด้วยนะฮะตรงเนี้ย ก็ต้องรอดูนะแต่ว่า เข้าใกล้เต็มที่แล้วคล็อปใช้คำว่าเข้าใกล้เนี่ยเข้าใกล้ถึงไหนไม่รู้แต่หลายคนเนี่ยบอกว่าอยากให้กลับมาเร็วๆนะฮะเพราะตอนนี้เทนไม่ไหวแล้วต้องมีคนมากดดันหน่อยนะฮะ ส่วนจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับนะเจ็บ hamstring อันนี้ก็จะกลับมาในช่วงเวลาเดียวกันกับโกนาเต้ก็คือประมาณปลายเดือนนี้นะครับก็ไม่ได้นานจนเกินไป ส่วนนาบิเกต้าเนี่ยถ้าเราอิงจากที่ กุนซือทีมชาติกินีบอกว่าโอ้ยอีก2สัปดาห์ก็กลับมาแล้วถ้าอิงตามที่กุนซือบอกนะ กุนซือกินีบอกก็คือปลายเดือนนี้เช่นกันแต่ถ้าอิงตามที่คล็อปบอก หรือสายข่าวลิเวอร์พูลอย่างเจมส์เพียร์สบอก ไม่ใช่ปลายเดือนนี้ นะคล็อปใช้คำว่า out for a while ซึ่ง out for a while ของคล็อปเนี่ยน่าจะเป็นหลักเดือนแน่ๆเดือนกว่าๆเลยฮะ ส่วน ถ้าเป็นเจมส์เพียร์สบอกว่าเป็น serious hamstring เป็น hamstring แบบหนักน่าจะไปเป็นหลักเดือน2เดือนเหมือนกัน งั้นอันนี้เป็นอะไรที่คลุมเครือนะมีหลายคนมากที่เจ็บแบบคลุมเครือ ส่วนออกเลตแชมเบอร์เลนเนี่ยไม่คลุมเครือ hamstring เหมือนกันเจ็บแบบ hamstring แบบหนักน่าจะเดือนตุลาคมเป็นอย่างน้อยนะฮะ เคอร์ติสโจนอันนี้เป็นอะไรที่ประหลาดเหมือนกันเจ็บน่อง หายไปหลายสัปดาห์กลับมาซ้อมได้แล้ว2 session เขาบอกว่าเจ็บซ้ำที่เดิม มีอาการแป๊บๆที่เดิมก็เลยต้องให้พัก แล้วก็ ต้องรอดูว่าจะต้องพักถึงตอนไหนแต่ว่าไม่หนักเท่ารอบแรก เจ็บไม่หนักเท่ารอบแรกแต่หนักพอที่จะซ้อมไม่ได้ นะครับ ฟาบิโอ คาร์วัลโญ่ dead leg นะครับเป็นอาการเจ็บฟกช้ำนู่นนี่นั่นธรรมดานะฮะซึ่งเกมกับ นาโปลีเนี่ยไม่มีชื่อเดินทางแต่ว่าซ้อมเบาๆได้แล้วดังนั้น พอจะเดาได้เลยครับว่าเกมกับอาแจ็กซ์ในวันอังคารนี้ น่าจะกลับมาได้ นะน่าจะกลับมาได้แบบไม่มีปัญหาเพราะว่าไม่ได้เจ็บหนักอะไรจริงๆถ้าเกมกับวูเตะได้เมื่อวานนี้นะ ก็น่าจะกลับมามีชื่อด้วยซ้ำดังนั้นอันนี้เป็นการบาดเจ็บที่หายแล้วนะดังนั้นถ้าจะนับว่าใครจะกลับมาแน่ๆคาร์วัลโญ่จะกลับมาในเกมเจอกับอาแจ็กซ์นะครับ ถ้าเป็นไปตามคาด ส่วนเคสกอร์ดอนครับมีการบาดเจ็บที่ กระดูก อุ้งเชิงกรานนะครับ เจ็บมาตั้งแต่กุมภาพันธ์แล้วนะครับนี่กี่เดือนแล้วครับเพื่อนๆกุมภาพันธ์ กุมภามีนาเมษาพฤศจิกาธันวา นับอะไรนะประมาณ 7-8 เดือนนะ ผมคร่าวๆ 7-8 เดือน นะ ไม่อยากคิดเยอะทีเนี้ย ลิเวอร์พูลเขาบอกว่ากำลัง recovering ร่างกายนักเตะอยู่ใกล้เต็มทีแล้วเหมือนกันแต่ว่าเร่งไม่ได้ ผมว่าเคสเนี้ยจะคล้ายๆกับคาวินลัมซี่ที่เป็นเด็กอายุยังไม่เยอะแล้ว เนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูเหตุผลในลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับลิเวอร์พูลเอ็กโคบอกว่า สาเหตุที่ลิเวอร์พูลเร่งไม่ได้เพราะว่าทีมแพทย์ลิเวอร์พูลดูแล้วว่านักเตะวัย17 ปีเนี่ยร่างกายมันกำลังโตกระดูกก็ขยายอยู่ แล้วพอเจ็บเนี่ยพอร่างกายกำลังโตเนี่ย มันก็ทำให้อาการบาดเจ็บมันเหมือนหายช้าหรือเปล่าหรืออะไรไม่รู้ทางการแพทย์เป็นเกี่ยวกับอะไรไม่รู้แต่ว่า ถ้าร่างกายกำลังโตด้วยแล้วรักษาอาการบาดเจ็บด้วยมันจะต้องดูแลเป็นพิเศษ ตรงเนี้ย เขาก็เลยไม่เร่งเลยฮะทั้ง อย่างที่เราเห็นว่าได้ยินแค่คำว่าใกล้ใกล้แต่ใกล้แค่ไหนคือใกล้อ่ะใช่ปะ <laughs> ทั้ง เคสกอร์ดอนทั้งคาวินแรมซี่นะครับก็รอดูกันต่อไปนะฮะ มีคนไปเจอคาวินแรมซี่ด้วยฮะเดินเล่นอยู่ในเมืองลิเวอร์พูลนะครับนี่ครอบครัวนี้เขาถ่ายแล้วก็บอกว่า ดีใจมากๆนะได้เจอแรมซี่ด้านนอกนะถ่ายรูปกันแบบยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็มีคนถามว่าความฟิตเขาเป็นยังไงบ้างนะคุณได้ถามเขาไหม เขาบอกว่าอีกไม่นานแล้วอ่ะคนที่ถ่ายรูปมาเขาบอกว่าอีกไม่นาน อีกไม่นานก็กลับมา โอเคก็ขอให้กลับมาเร็วๆแล้วก็มีคนคอมเมนต์ครับรีบกลับมากดดันเทนเดี๋ยวนี้นะฮะ โอเค ทีนี้ครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูความไม่ balance นะครับที่เขียนโดยทาง Paul Joyce นะครับว่าลิเวอร์พูล ต้องรีบแก้จุดนี้แล้วก็มีสถิติเปิดให้ดูที่น่าสนใจเลยแต่ก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนนะครับสำหรับ Real Fan Travel นะครับใครที่อยากดูบอล Double Big Match Liverpool Man City Man U Spurs นะครับเหลืออีก5ที่นั่งซึ่ง ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะต่ำกว่า5ที่นั่งหรือยังนะฮะเพราะว่าเขาให้บีฟนี้ผมมาตั้งแต่สัปดาห์ก่อนแล้วสำหรับทาง Real Fan Travel รีบ add ไลน์ไปเลยนะครับหรือว่าเบอร์โทรเนี่ย ไปสอบถามจับจองพื้นที่รายละเอียดต่างๆมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนที่มาจากช่องโคตรแอ็คด้วยสอบถามถึงโปรโมชั่นได้ด้วยนะครับก็ฝากเอาไว้นะฮะ มาต่อกันครับ โอเคทีนี้ ผมอธิบายไม่เยอะแล้วกันเรื่องเกี่ยวกับ ความไม่ balance ต่างๆนะครับที่พอจอยเขียนเพราะว่า เราพูดกันมาหลายวันแล้วว่าลิเวอร์พูลเกิดอะไรขึ้นบ้างแดนกลางเป็นยังไงกองหลังเป็นยังไง high line เป็นปัญหาด้วยนะ แต่ว่าเอานี้ดีกว่ามาดูสถิติดีกว่าผมว่า สำคัญเอาแรกก่อนครับ missing piece นะครับ หรือว่าชิ้นส่วนที่ขาดหายไปนั่นก็คือเตียโก้นั่นแหละ สถิตินะครับ ตั้งแต่เตียโก้ย้ายมาอยู่กับเราเนี่ย ถ้ามีเตียโก้นะฮะ26 นัดกับไม่มีเตียโก้18 นัดเห็นความต่าง มีเตียโก้26 นัดชนะ21แต่ถ้าไม่มี18เนี่ย จะชนะได้แค่9นัดเห็นไหมความต่าง นะฮะเสมอ4ครับมีเตียโก้แต่ถ้าไม่มีเตียโก้เสมอไป7ถ้ามีเตียโก้แพ้แค่นัดเดียวถ้าไม่มีเตียโก้แพ้ไป2คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาแล้วครับถ้ามีเตียโก้อาคันทาร่านะอันที่เป็นสีเขียวๆเข้มนะ ชนะถึง 80% เลยครับถ้ามีเตียโก้ลงเล่นเราจะอุ่นใจเลยว่าชนะ 80% แต่ถ้าไม่มีเตียโก้ เปอร์เซ็นต์ชนะจะเหลือเพียงแค่ 50% นะครับ ถ้ามีเตียโก้นะฮะจะยิงได้63ลูก ถ้าไม่มีเตียโก้ ยิงได้46ลูกเท่านั้นเป็นจำนวนประตูน้อยลงด้วยนะฮะ ถ้ามีเตียโก้ครับจะเสียประตู14ถ้าไม่มีเตียโก้จะเสียประตู18เห็นไหมพอไม่มีเตียโก้เกมรับก็แย่ลงด้วยอีกนะครับ การเปิดโอกาสให้คู่แข่งได้มีโอกาสยิงต่อเกม ขออภัยโอกาสยิงต่อเกม มีเตียโก้จะมีโอกาสยิงเกือบ20 ครั้ง 19.7 แต่ถ้าไม่มีเตียโก้จะเหลือประมาณ 18 แล้วก็ การเปิดโอกาสให้คู่แข่งส่องถ้ามีเตียโก้คู่แข่งจะได้ส่องน้อยมากอยู่ที่ประมาณ6กว่า แต่ถ้าไม่มีเตียโก้คู่แข่งจะได้ยิงเกมหนึ่งประมาณแบบโอกาสส่องคู่แข่งประมาณเกือบ10 ครั้ง หัวข้อนี้คือ1เลยเราขาดชิ้นส่วนสำคัญนั่นคือเตียโก้คันทาร่าครับ นะ อันที่2ครับก็คือ ช่วงหลังเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบซีซั่นนี้กับซีซั่นที่แล้ว ปีนี้ลิเวอร์พูลค่อนข้างจะอ่อนยวบในเรื่องของการตัดเกมแดนกลางแล้วก็หรือแม้แต่แนวรับก็ตามที่เปิดให้โอกาสให้คู่แข่งได้มีโอกาส ยิงมากยิ่งขึ้น ดูตามไปนะฮะสีน้ำเงินคือปีที่แล้วสีเหลืองคือปีนี้นะครับ ปีที่แล้วเนี่ยเราเสียประตูต่อเกมนะครับ 0.76 ต่อเกมแต่ปีนี้เสียประตู 1.03 ต่อเกมนั่นแปลว่าปีนี้เสียนัดละลูกเป็นอย่างต่ำส่วนปีที่แล้วบางนัดก็ไม่เสียนะครับ ค่า expected goal against นะครับหรือว่าการเปิดโอกาสทองให้กับคู่แข่งเอาคิดง่ายๆนะโอกาสทองที่คาดว่าน่าจะเป็นประตูเนี่ย ปีที่แล้วแค่ 1.38 แต่ปีนี้ 1.65 เห็นความต่างว่าปีนี้หลวมขึ้นเยอะนะครับสำหรับการเล่นเกมต่างๆแล้วก็สถิติอันสุดท้ายที่น่าสนใจที่นำมาฝากครับก็คือ High Defensive Action นะครับหรือว่าการออก action เกมรับในแดนบนหรือเอาง่ายๆการวิ่งไป press แล้วไปตัดเกมไปปะทะไปทำฟาวล์หรือไป อ่านเกมตัดบอลได้อะไรก็ตามในแดนบนนะ High Defensive Action ย้ำว่าแดนบน ที่ผ่านมาปี 2021 22 2020 21 2019 20 นะ เราเป็นทีมที่ pressing คู่แข่งแดนบนและมี action แดนบนอย่างต่ำเกมละ 28 29 30 ครั้ง แต่มาในช่วงหลังมันลดลงครับปีนี้ลดลงเหลือประมาณ 26 มันก็ชัดเจนขึ้นว่าลิเวอร์พูลเล่นเกม pressing action แดนบนน้อยลง ทั้งหมดทั้งมวลนี้ลิเวอร์พูลต้องหาสมดุลให้ได้ครับ พอจอยบอกนะครับเพราะว่า ปีนี้ให้ซาร่าออกข้างมากกว่าเดิม ให้อาโน หุบเข้ามาด้านในแต่กลายเป็นว่าเกมรับ มันหลวมขึ้น แดนกลางฟาบินโญ่ ก็ยังเล่นไม่ดีในขณะที่คนอื่นๆมิดฟิลด์ box to box ขนาบข้างก็ไม่ได้มีคุณสมบัติในการที่จะตัดเกมแดนกลางได้ ตอนนี้ต้องมารอดูแล้วว่าจะทำยังไงหาสมดุลยังไงดี คือผมเห็นด้วยกับที่พอจอยพูดนะคือ มีใครสังเกตบ้างว่า ในช่วงหลังๆหรือว่าซีซั่นนี้ก็ตามเนี่ย มิดฟิลด์ box to box สองข้างเรามันเติมขึ้นไปเล่นเกมรุกกันเยอะมากแม้กระทั่งฟาบิโญ่ยังเติมขึ้นไปเลยแบบ มันเหมือนเล่นเกมรุกสุดโต่งไปแล้วก็เกมตรงกลาง พอ press ไม่ได้มันก็ทะลุตรงกลางทันทีตลอดแล้ว ผมจะให้ดูอันนี้ฮะ ให้ดูความต่าง 2-3 ปีก่อนตอนที่เรามีไวนาดุมหรือเฮนโดตอนที่ peak ๆก็ตามนะ คือพวกนี้จะเล่นเกมรับได้ถ้าเราเสียบอลแดนบนให้ดู action ครับ จะมีตัววิ่งมาช่วยตัดนะเห็นไหม จังหวะนี้เฮนโดนอนเจ็บไปแล้วเพราะว่าโดนคู่แข่งปะทะแต่ว่า จะมีคนมาเบรกเกมไว้ก่อนนั่นคือไวนาดุม เห็นไหม แล้วก็มีอีกตัวด้วยมิดฟิลด์ด้านซ้ายเกอิต้าวันนั้นตอนนั้นที่ได้เล่นด้านซ้ายนะครับ เห็นไหมเราต้องช่วยกันเบรกแบบนี้ไม่ให้คู่ต่อสู้ โต้ได้เร็วขนาดนั้น นั่นคือสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องทำแต่ในปีนี้ทำไม่ได้ในปีนี้คือสมมุติถ้าโดนตัดแบบนี้นะ บอลคงทะลุฟืดฟาดฟืดฟาดไปถึงแดนเราแล้วแป๊บเดียวไม่มีใครมาเบรกชะลอไว้ดังนั้น มันต้องมีคนมาช่วยฟาบินโญ่เอาง่ายๆแต่เอเลียตไม่ใช่คนที่เล่นเกมรับดีแล้วก็ตอนที่ เตียโก้เจ็บไปคนอื่นก็เล่นเกมรับทางฝั่งซ้ายไม่ได้กลายเป็นว่า box to box ซ้ายขวาก็ช่วยฟาบินโญ่ไม่ได้ นะฮะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ ต้องแก้ไขนะฮะ <coughs> มาดูกันที่กาบี้กันบ้างนะครับก่อนหน้านี้ผมเอาสื่อสเปนนะครับ RAC1 ใช่ไหม เป็นสื่อในท้องถิ่นของเมือง บาร์เซโลนานะสื่อในสเปน เขาก็บอกนะครับว่า กาบี้บรรลุข้อตกลงในเบื้องหลังไปแล้วก่อนหน้านี้นะแต่ทีนี้มีอีกคนหนึ่งที่ออกมายืนยันนั่นก็คือฟาบริซิโอโรมาโนอาจจะมาช้าหน่อย แต่ถ้าโรมาโนมาเมื่อไหร่อันนี้เชื่อถือได้ แบบเหมือนเป็นการเป็นคุณครูที่คอยติ๊กข้อสอบถูกให้อีกทีหนึ่งว่าถูกต้อง บอกว่ากาบี้ครับเตรียมเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับบาร์เซโลนา นะ ในเร็วๆนี้แน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวเลยนะฮะสำหรับแฟนบาร์ซ่าแต่ว่า อย่างที่ผมย้ำครับแฟนลิเวอร์พูลที่ยังคาดหวังกาบี้เปดี้อะไรพวกนี้อย่าไปคาดหวังนี่คือหัวแก้วหัวแหวนนี่คือไข่ในหินของบาร์ซ่าที่เขาไม่มีทางปล่อยแน่นอนนะครับ ส่วน เบนโดครับอันนี้คือหนึ่งในเรื่องที่ผมพาดหัวไว้ในวันนี้เลยนะ เด็ก16ปีคนนี้เราเซ็นมาน่าจะจำกันได้นะบางคนอาจจะถ้าใครจำไม่ได้ผมจะบอกว่าเป็นเด็กสกอตแลนด์เป็นปีกครับ เป็นปีกขวาตัวเก่งของเซลติกดาวรุ่งของเซลติกเราซื้อมาในราคา 600,000 ปอนด์ถูกมาก ซื้อมายังไม่ได้ขึ้นชุดใหญ่ครับซื้อมาเข้าอะคาเดมี่แต่ว่า โอ้เขาบอกว่าเล่นได้น่าประทับใจ นะครับ บทบาทหน้าที่หลักๆของเขาคือเล่นกับทีม U18 ของเราเขาอายุ16นะแต่เล่น U18 แล้วก็ใน U18 เนี่ย ยิงไปแล้ว3ลูก นะแล้วก็1แอสซิสต์จาก3เกมนะครับ ใน U18 ก่อนนะในลีก U18 ย้ำอีกทีหนึ่ง3ประตูกับ1แอสซิสต์จาก3เกม ดีไหม และ เขาถูกเรียกไปติด U19 ที่เล่นในศึก ยูฟ่ายูทลีกด้วย ยูฟ่ายูทลีกก็คือเหมือนเนี่ยเหมือนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเด็กอ่ะ ก็เจอกับนาโปลีเหมือนกันเนี่ยแต่ทีมของเราชนะนะ 2-1 หรือ 2-0 นี่แหละผมจำสกอร์เป๊ะๆไม่ได้แต่ว่าเบนโดกยิง1ลูก แล้วก็จ่าย1ลูกให้แคนโนเนียด้วย นะฮะ ดังนั้นถ้านับรวมจริงๆ4เกมเอางี้4เกมทุกรายการ ยิงไป4ประตูกับ2แอสซิสต์ ไม่ธรรมดานะฮะแล้วก็ แม้กระทั่งกุนซือของทีมนะครับ นะอย่างแบร์รี่รูทัสเนี่ยก็บอกว่า เด็กคนนี้แจ่มมากทักษะดีแล้วก็ เป็นผู้เล่นที่เล่นเชื่อมกับเพื่อนๆได้เก่งด้วยแต่ไม่ใช่เชื่อมกับเพื่อนได้เก่งอย่างเดียว ทักษะเฉพาะตัวการไปกับบอลไม่มีใครอยากเจอด้วยแน่กองหลังไม่มีใครอยากจะมาดวลกับ นักเตะคนนี้แน่เป็นนักเตะที่พลิ้ว เป็นปีกที่พลิ้วและยิงดีจ่ายดี ผมไปดู นักข่าวนะฮะอย่างกีสคานใน Twitter นะฮะเขาบอกว่าให้จำชื่อเด็กคนนี้ไว้จากมุมมองของเขาที่ดูเด็กคนนี้ ของดีอ่ะเขาบอกให้รอดูมีโอกาสขึ้นชุดใหญ่ในอนาคตนะซึ่ง พอได้ยินคำว่าให้รอดูมีโอกาสขึ้นชุดใหญ่ในอนาคตเนี่ย เราก็ได้ยินคำนี้มาตลอด ใช่ปะเราก็คงไม่ได้รู้สึกเซอร์ไพรส์เพราะว่าเดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวก็จะขึ้นมาสุดหรือเปล่าขึ้นมาเดี๋ยวสุดท้ายก็โดนปล่อยยืมหรือเปล่า ก็ถ้ามันเป็นแบบนั้นมันก็เรื่องปกติแต่ถ้า มันเจ๋งจริงอย่างที่กีสขานบอกขึ้นมาเนี่ยโอ้โหซื้อมา 600,000 แล้วถ้าปั้นได้ในอนาคตนะก็น่าสนใจเลยทีเดียว นะครับ มาดูสีสันอื่นๆแบบสั้นๆแล้วกันนะครับฟิมิโน่ก็ชื่นชมฟาบิโอคาร์วัลโญ่ว่าเป็นนักเตะที่เก่งมาก แล้วผมเนี่ย นะ ได้เฝ้าดูคาร์วัลโญ่เล่นตั้งแต่ซีซั่นก่อนแล้วกับฟูลแลมเก่งจริงนะผมชอบเลยแต่ว่าตอนนี้ได้อยู่ด้วยกันเนี่ย ผมกับเขาก็ถือว่าเป็นเพื่อนสนิทกันเลยนะ ฟิมิโน่นี่สนิทกับทุกคนจริงนะสนิทกับคาร์วัลโญ่สนิทกับนูนเยสนะถือว่าฟิมิโน่นี่เป็นพ่อพระจริงๆที่แบบคอยช่วยเหลือแล้วก็ชมทุกคนจริงๆนะฮะ เขาบอกว่าแล้วเดี๋ยวรอดูครับเขาบอกว่าเชื่อว่าคาร์วัลโญ่จะช่วยเราได้เยอะ ทั้งจำนวนแอสซิสต์จำนวนประตู character ที่เล่นในสนาม คาร์วัลโญ่จะช่วยทีมได้นะฟิมิโน่บอกแบบนี้ นะครับ อ่ะฟอฟนะครับนิตยสารในต่างประเทศนะครับ จัดสถิติ ประเมินมูลค่าสโมสร ปรากฏว่าลิเวอร์พูลครับติดอันดับ4ครับ <coughs> อันดับ1ครับสโมสรฟุตบอลที่มีมูลค่าแพงที่สุดในโลก 5,100 ล้านปอนด์ก็คือเรอัลมาดริด อันดับ2 5,000 ล้านปอนด์ก็คือบาร์เซโลนาอันดับ3ก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 4,600 ล้านปอนด์นะครับ ส่วนอันดับที่4ลิเวอร์พูล 4,450 ล้านปอนด์ นี่คือสถิติ นะครับ เห็นไหมให้เพื่อนๆดูตัวเลขก่อนโอเคนะครับ แล้วก็ ทิ้งท้ายให้ไปดูฮาแลนด์ตัวปลอมฮะแต่ถ้าวิ่งท่านี้ผมว่าเขาล้อเหมือนดีแบบคือฮาแลนด์มันวิ่งแบบปีศาจจริงนะท่ามันจะวิ่งแบบกลางๆแต่ว่าน่ากลัวน่ากลัวแบบนี้ แล้วก็วิ่งก้าวยาวๆ โอ้โหยิงไป12ลูกแล้วอะทุกรายการนะโคตรโหดนะฮาแลนด์ แต่ก็ต้องบอกว่าเป็นเพราะส่วนหนึ่งแมนซิตี้ เป็นทีมที่เก่งเป็นทีมที่ดีเป็นทีมที่ครองบอลดีแล้วก็ป้อนบอลให้กับฮาแลนด์ได้เยอะมากๆด้วย นะระบบมันเอื้อในการป้อนให้นะครับขอบคุณทุกคนวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีครับ